Chapter 1.
Chapter 1.
The first chapter.
The first chapter.
The family.
The family. เวลาเราเขียนหัวเรื่องหรือ topic เนี่ยให้เราพิมพ์ตัวใหญ่ทั้งหมดเลย แล้วก็คำว่า the เนี่ยมันเป็นการเจาะจงนะคะว่า the family family แปลว่าครอบครัว ในที่นี้หมายถึงครอบครัวสมิธไม่ได้หมายถึงครอบครัวอื่นนะครัวในโลกนี้นะคะมีเยอะแยะมากมาย ในบทเรียนนี้หมายถึง the ตัวนี้เป็นตัวบ่งบอกว่าเป็นครอบครัวสมิธ chapter แปลว่าบทที่ 1 the first chapter แปลว่า บทลำดับที่ 1 นี่เป็นจำนวนนับ ส่วนตัวนี้เป็นการเรียงลำดับ ซึ่งการนับและการเรียงลำดับนี่เราจะได้เรียนนะคะในบทที่ 2 ค่ะ คราวนี้เรามาเริ่มเข้าสู่ exercise 1 เลยนะ Exercise 1 the family Exercise ก็คือแบบฝึกหัดที่ 1 ก็คือเรื่อง the family ก็คือครอบครัวคำว่า the นี่คือครอบครัว Smith มีอยู่ด้วยกัน 69 ประโยค มันก็จะมีทั้งฟังพูดอ่านเขียนไวยากรณ์คำศัพท์ ปะปนกันไปอยู่ในแต่ละประโยค เราเริ่มที่การฟังก่อนที่นักเรียนนะคะได้ฟังเจ้าของภาษาไป2รอบนะคะในบทที่ 1 แล้วก็ได้อ่านด้วยตัวเองตาม teacher นะคะเรามาดูนะว่าผลของการเรียนในชั่วโมงที่1เนี่ยมันจะส่งผลให้นักเรียนฟังออกได้มากขึ้นหรือเปล่า Listening skills ตั้งใจฟังดีๆนะคะ teacher จะเปิด audio ให้ฟัง2รอบให้นักเรียนลองตอบลงไปในช่องนี้นะคะว่านักเรียนได้ยินนักเรียนพูดออกมาเลยก็ได้นะคะว่านักเรียนได้ยินว่าอะไรนะคะ teacher จะให้เวลาคิดสัก 5 วินาทีนะคะหรือสักแล้วแต่ช่วงจังหวะนะคะน่าจะ 5 วินาทีนะคะที่คนเราตอบสนองสิ่งใดๆออกมานะคะถ้าเกินกว่า 5 วินาทีก็ไม่ใช่อัจฉริยะ คนอัจฉริยะเนี่ยเขาจะดูที่ 5 วินาทีแรกนะคะที่ตอบสนองกลับมานะคะไม่ว่าจะเป็นความคิดคำพูดและการกระทำ teacher จะเปิดให้2รอบและนักเรียนก็ตอบนะคะแล้ว teacher จะเฉลยนะคะแล้วเราก็จะอ่านทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะคะเพื่อเรียนได้ทั้งคนไทยและต่างประเทศนะคะเรามาเริ่มฟังกันเลยนะคะ listening skills
Mr. Smith is a man. Mr. Smith is a man.
Mr. Smith is a man. Mr. Smith is a man. นาย Smith เป็น ผู้ชายคนหนึ่ง ผู้ชายในโลกนี้มีหลายล้านคนนะ ตอนนี้เราเพิ่งมาที่ประโยคที่หนึ่ง เรายังไม่รู้เลยนายสมิธเป็นคนชาติไหน เป็นคนหน้าตาเป็นอย่างไร เป็นลูกใคร เป็นคนรวยที่สุดไหม หรือเป็นคนอยู่ที่ไหนอะไรยังไง เรายังไม่รู้รายละเอียดของเขา เขาเป็นแค่ผู้ชายคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นไม่เจาะจงนะ การไม่เจาะจงเราจึงใช้ a นะคะ แต่ถ้าเจาะจง the นั้นแสดงอย่าง the family อย่างเงี้ยเรารู้แล้วครอบครัวไหนอย่างงี้นะคะ ดังนั้นนะคะก็เฉลยออกมานะคะว่านายสมิธเป็นผู้ชาย Listen to me and repeat ฟังและอ่านตามอีกครั้งหนึ่งนะ
Mr. Smith is a man.
นายสมิธเป็นผู้ชาย Writing skills นางสมิธเป็นผู้หญิง นางก็คือ Mrs. แล้วก็ใส่ชื่อเขา Smith ชื่อคนเนี่ยให้ขึ้นต้นด้วยตัวใหญ่นะคะ ชื่อเฉพาะนะคะ อะไรที่ขึ้นต้นด้วยตัวใหญ่มันจะมีความหมายเหมือน the นะคะ เป็นการเจาะจง เช่นคำว่า TokSen อย่างเงี้ย เวลาเราจะพิมพ์คำว่า TokSen เราก็ใส่ตัวใหญ่ เป็นก็คือ is ผู้หญิง ผู้หญิงก็คือ woman ผู้หญิงคือ woman แต่ว่าไม่เจาะจงนะคะ ก็เป็น a นะคะ a woman แล้วก็ใส่จุดด้วยนะคะ full stop. Listen and repeat.
Mrs. Smith is a woman.
นางสมิธเป็นผู้หญิง Listening skills ตั้งใจฟัง Listen carefully.
John is a boy. John is a boy.
John is a boy. จอห์นก็คือชื่อของลูกชายเขานะคะ ชื่อจอห์น แต่ตอนนี้สมมุติว่าเราไม่รู้นะคะ John is ก็คือเป็น boy เด็กผู้ชายคนหนึ่งนะคะ ยังไม่รู้ว่ารายละเอียดเขาไม่เจาะจงนะคะ ก็เลยเป็นเด็กผู้ชายคนหนึ่ง จอห์นเป็นเด็กผู้ชาย อันนี้ก็คือจอห์นนะคะเป็นเด็กผู้ชาย Listen and repeat.
John is a boy.
จอห์นเป็นเด็กผู้ชาย Helen เป็นเด็กผู้หญิง Helen เป็นก็คือ is เด็กผู้หญิงก็คือ girl แล้วก็ไม่เจาะจงก็เป็นคำนำหน้านามเป็น a นะคะเป็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง a girl. Listen and repeat.
Helen is a girl.
Helen เป็นเด็กผู้หญิง
The baby is also a girl. The baby is also a girl.
The baby is also a girl. Baby แปลว่าเด็กทารกนะคะเด็กทารกก็คือเด็กที่อายุยังไม่ถึง1ขวบ1ปีนะเด็กเวลาเขาเกิดมาเนี่ยเขาก็จะมีชื่อทุกคนเลยนะคะก็จะมีชื่อเวลาเราเรียกหนูน้อยหนูน้อยเราไม่ได้เรียกชื่อนะเป็นการเจาะจงทีนี้หนูน้อยมันก็มีหลายคนในโลกนี้ The หมายถึงเจ้าหนูน้อยคนนี้ที่จริงหนูน้อยคนนี้เขามีชื่อชื่อว่าอลิส แต่ว่าเขาไม่เรียกอลิสนะคะเขาเรียก หนูน้อยหนูน้อยเจ้าตัวเล็กนะคะหรือว่าเด็กทารกนั่นเองเด็กทารกคนนี้คนที่กำลังอยู่ในบทเรียนเนี่ยเป็นก็เป็นนะคะ also อันนี้แปลว่าเป็นอันนี้ด้วยเหมือนกันนะคะแสดงว่าก็เป็น เด็กผู้หญิงคนหนึ่งเหมือนกัน เขามีลูก3คนนะคะก็ไม่เจาะจงว่าเป็นลูกคนเล็กคนโตคนอะไรเราไม่รู้ยังไม่รู้ก็เลยเป็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งในบ้านนะคะความหมายตีความหมายอย่างนี้ก็ได้นะคะเดี๋ยวอ่านช้าๆนะคะให้คนที่เป็นชาวต่างชาติแล้วก็ หนูน้อยตัวเล็กๆอ่านตามนะคะ เด็กทารก ก็เป็น เด็กผู้หญิง ด้วยเช่นเดียวกัน Listen and repeat.
The baby is also a girl.
เด็กทารกก็เป็นเด็กผู้หญิงด้วยเช่นเดียวกัน
Helen and the baby are girls. Helen and the baby are girls.
Helen and the baby are girls. Helen และ เจ้าตัวเล็กหรือเด็กทารกเป็น เด็กผู้หญิง ปกติคำนามมันจะมีคำนำหน้านาม อาจจะเป็น the หรือเป็นพวก adjective หรือถ้ากรณีนี้ไม่มีการเจาะจง เราจะใช้ a ก็ไม่ได้ ถ้าเราใช้ the ปุ๊บเป็นการเจาะจง ถ้าเราใช้ a ก็ไม่ได้ เพราะว่ามันมี2คน มีมากกว่า1นะคะ เพราะฉะนั้นกรณีนี้เขาจะไม่มีอะไรนำหน้านามนะคะ กรณีที่เป็น plural มีเด็ก2คนในที่นี้นะคะ ก็เลยเติม s ตรงนี้นะ Listen and repeat.
Helen and the baby are girls.
Helen และเด็กทารกเป็นเด็กผู้หญิง
Mr. Smith is the father. Mr. Smith is the father.
Mr. Smith is the father. Mr. เป็นผู้ชายเป็นนายนะคะ นาย Smith เป็นพ่อ the ตัวนี้ก็คือพ่อของบ้านนี้นะคะ ของครอบครัวนี้ พูดถึงคำว่าครอบครัวมันจะมีพ่อแม่ลูกอะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้พอเขาเจาะจงปุ๊บ the เขาเจาะจงว่าเป็นครอบครัวนี้ เขาไม่ได้เป็นพ่อของครอบครัวอื่นนะ เขาเป็นพ่อของครอบครัวที่เรากำลังเรียนอยู่นี้ นายสมิธเป็นพ่อ นายสมิธเป็นพ่อ Listen and repeat.
Mr. Smith is the father.
นายสมิธเป็นพ่อ นางสมิธเป็นแม่ นางก็คือ Mrs. นะคะเวลาเราไปค้นบาง dictionary เขาจะไม่ให้ใส่จุดก็ไม่เป็นไรนะคะเราก็ใส่แค่ตัวย่ออย่างนี้ Smith ชื่อคนก็คือขึ้นต้นด้วยตัวใหญ่นะคะ ใครอยากเขียนชื่อตัวเองขึ้นต้นด้วยตัวเล็กนะคะ ผิดหลักไวยากรณ์เป็น is แม่ก็คือ mother แม่ในที่นี้หมายถึงแม่ของครอบครัวนี้ เพราะฉะนั้นจะเป็น the mother. Listen and repeat.
Mrs. Smith is the mother.
นางสมิธเป็นแม่
John is a child. John is a child.
John is a child.
ประโยคบอกเล่าเราจะใส่จุด full stop หลังประโยคทุกครั้ง จอห์นเห็นไหมคะ ชื่อคนก็จะขึ้นต้นด้วยตัวใหญ่ จอห์นเป็นลูกคนหนึ่งนะคะลูกคนหนึ่งในครอบครัวนะคะ ซึ่งครอบครัวนี้มีลูก 3 คนแต่เราไม่รู้ว่าจอห์นเป็นคนกลางหรือเป็นเด็กผู้หญิงหรือเด็กผู้ชาย ในกรณีนี้คือยังไม่รู้เขาไม่เจาะจงนะคะเขาก็จะใช้ a 1ใน 3 ก็จะเป็นจอห์นเป็นลูก Listen and repeat.
John is a child.
จอห์นเป็นลูก Helen เป็นลูก Helen ก็คือชื่อคน Helen เป็นก็คือประธานเป็น singular ก็คือ is ลูกคนหนึ่งในครอบครัวนะคะยังไม่รู้ว่าเป็นคนลำดับที่เท่าไหร่ เป็นผู้หญิงผู้ชายยังไงยังไม่ทราบนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็น a child. Listen and repeat.
Helen is a child.
Helen เป็นลูก เด็กทารก เป็นลูก เด็กทารกก็คือ the baby เด็กทารกมีหลายคนนะคะ แต่ว่าอันนี้เราเจาะจงว่าเป็นเด็กน้องอลิสที่เรากำลังเรียนอยู่นี้นะคะ เขาชื่ออลิส แต่teacher รู้ล่วงหน้านะคะ แต่พวกเราไม่ทราบ ใช้ the baby ก็ได้นะคะ เป็นประธานเป็น singular ใช้ is ลูกคนหนึ่งก็คือ child a child. Listen and repeat.
The baby is a child.
เด็กทารกเป็นลูก
John, Helen, and the baby are children. John, Helen, and the baby are children.
John, Helen and the baby are children. เมื่อกี้เราเจอคำว่า child นะคะ child นั้นเป็น singular ก็คือมีหนึ่งเดียว แต่ถ้ามีมากกว่าหนึ่ง child จะไม่เติม s นะคะ แต่จะเปลี่ยนรูปเป็น dren นะ children นะ children คนไทยจะออกเสียงนี้ลำบากนะคะ ถ้าเรียนเดี่ยว เราจะรู้ว่าโห กว่าจะได้คำนี้นะคะ บางทีถึงบทที่ 10 ก็มีนะคะ จะโดน teacher จี้เป็นพันๆรอบ แต่เวลาเราอ่านอย่างนี้เราอาจจะรู้สึกว่าเหมือนเราอ่านถูกนะคะ แต่พอมาฟังจริงๆอาจจะไม่ใช่นะคะ children John Helen และ เด็กทารกเป็นลูกๆ ภาษาไทยถ้าเป็น plural เราก็จะใส่ไม้ยมกก็ได้นะคะ เป็นการแสดงถึงความเป็นพหูพจน์ จอห์น เฮเลน และเด็กทารกเป็นลูกๆ Listen and repeat.
John, Helen, and the baby are children.
จอห์น เฮเลน และเด็กทารกเป็นลูกๆ
Mr. Smith is the father of John. Mr. Smith is the father of John.
Mr. Smith is the father of John. นายสมิธเป็นพ่อของจอห์น เนี่ยเราจะเห็นว่า article นะคะคำนำหน้านามเนี่ยเจาะจงอย่างชัดเลยนะคะอะไรที่บอกรู้ว่าเจาะจงก็คือเป็นพ่อของจอห์นเป็นการเจาะจงชัดเจนมากนะคะสำหรับประโยคนี้เราจะใช้ a ตรงนี้ไม่ได้เลยนะต้องใช้ the นะเพราะว่ามันมีส่วนขยายตรงนี้เขาเรียกว่าคำ preposition พอหลังจาก preposition เนี่ยมันจะเป็นตัวขยายนะคะก็คือ preposition นี่จะมาขยายประโยคนั้นๆให้ผู้พูดกับผู้ฟังเข้าใจตรงกันมากขึ้นนายสมิธเป็นพ่อของจอห์น Listen and repeat.
Mr. Smith is the father of John.
นายสมิธเป็นพ่อของจอห์น นายสมิธเป็นพ่อของเฮเลน นายก็คือ Mr. Smith ประธานเป็น singular เป็นก็คือ is พ่อเจาะจงเห็นไหมคะ เจาะจงว่าเป็นพ่อของเฮเลนก็เป็น the father of Helen. Listen and repeat.
Mr. Smith is the father of Helen.
นายสมิธเป็นพ่อของเฮเลน นายสมิธเป็นพ่อของเด็กทารก นายก็คือ Mr. Smith ประธานเป็น singular ใช้ is พ่อเจาะจงนะคะ the father of เด็กทารกคนไหน คนนั้นแหละที่เราพูดถึงนะ Alice นะ the baby. Listen and repeat.
Mr. Smith is the father of the baby.
นายสมิธเป็นพ่อของเด็กทารก นายสมิธเป็นพ่อของลูกๆ Mr. Smith is the father of the children. Listen and repeat.
Mr. Smith is the father of the children.
นายสมิธเป็นพ่อของลูกๆ
Mrs. Smith is the mother of John, Helen, and the baby. Mrs. Smith is the mother of John, Helen, and the baby.
Mrs. Smith is the mother of John, Helen, and the baby. นางสมิธเป็นแม่ของจอห์น เฮเลน และเด็กทารก นางสมิธเป็นแม่ของจอห์น เฮเลน และเด็กทารก Listen and repeat.
Mrs. Smith is the mother of John, Helen, and the baby.
นางสมิธเป็นแม่ของจอห์น เฮเลน และเด็กทารก
Mr. Smith and Mrs. Smith are the parents of the children. Mr. Smith and Mrs. Smith are the parents of the children.
Mr. Smith and Mrs. Smith are the parents of the children. นายสมิธและนางสมิธเป็นประธานเป็น plural เป็นเปลี่ยนเป็น are นะคะจากเดิมที่เราใช้ is มาตลอดก็เป็น are เป็นพ่อแม่ของลูกๆ the ตัวนี้หมายถึง John Helen และก็ Alice ส่วน the ตัวนี้หมายถึงคุณสมิธคือนายสมิธเนี่ยเขามีชื่อจริงว่าอลันนะคะส่วน คุณสมิธผู้หญิงเนี่ยเขามีชื่อว่า Patricia ต่างประเทศนะคะเขาจะเรียกนามสกุล the เหมือนกันแต่ความหมายแตกต่างกัน นายสมิธและนางสมิธเป็นพ่อแม่ของลูกๆ นายสมิธและนางสมิธเป็นพ่อแม่ของลูกๆ Listen and repeat.
Mr. Smith and Mrs. Smith are the parents of the children.
นายสมิธและนางสมิธเป็นพ่อแม่ของลูกๆ
John is the son of Mr. and Mrs. Smith. John is the son of Mr. and Mrs. Smith.
John is the son of Mr. and Mrs. Smith. จอห์นเป็นลูกชายนะเขาเจาะจงนะคะเห็นไหมส่วนขยายตัวนี้เจาะจงมาเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็น the นะคะ John is John เป็นลูกชายของนายและนางสมิธ จอห์นเป็นลูกชายของนายและนางสมิธ Listen and repeat.
John is the son of Mr. and Mrs. Smith.
จอห์นเป็นลูกชายของนายและนางสมิธ
Mr. and Mrs. Smith are the parents of John. Mr. and Mrs. Smith are the parents of John.
Mr. and Mrs. Smith are the parents of John. นายและนางสมิธเป็นพ่อแม่ของจอห์น นายและนางสมิธเป็นพ่อแม่ของจอห์น Listen and repeat.
Mr. and Mrs. Smith are the parents of John.
นายและนางสมิธเป็นพ่อแม่ของจอห์น เฮเลนเป็นลูกสาวของนายและนางสมิธ เฮเลนเป็นลูกสาวของนายและนางสมิธ เฮเลนก็คือชื่อคนนะคะ ชื่อเด็กผู้หญิงในบ้านนะคะ ประธานเป็น singular เป็นก็คือใช้ is ลูกสาวของใครรู้แล้วเป็นของใครเจาะจงก็เป็น the ลูกสาวก็คือ daughter Of Mr. and Mrs. Smith ใส่จุดด้วยอย่าลืม Listen and repeat.
Helen is the daughter of Mr. and Mrs. Smith.
Helen เป็นลูกสาวของนายและนางสมิธ นายและนางสมิธเป็นพ่อแม่ของเฮเลน นายและนางสมิธเป็นพ่อแม่ของเฮเลน นายก็คือ Mr. และก็คือ and นาง Mrs. Smith ชื่อคนนะอย่าลืมใส่ตัวใหญ่นะคะ ประธานมีสองคน เพราะนั้นเป็นต้องเป็น อ พ่อแม่ของใครของเฮเลนเจาะจงนี่ เจาะจงก็เป็น the parents parents มีทั้งพ่อทั้งแม่ เพราะนั้นต้องเติม s นะคะ ของ of Helen full stop. Listen and repeat.
Mr. and Mrs. Smith are the parents of Helen.
เด็กทารกก็เป็นลูกสาวของนายและนางสมิธด้วยเช่นเดียวกัน เด็กทารกก็คือ the baby เป็นประธานเป็น singular ใช้ is ก็ด้วยเช่นเดียวกันก็เป็น also ลูกสาวรู้แล้วนะคะว่าเป็นลูกสาวของสองคนนี้ มันจึงเป็นการเจาะจง article เราก็ใช้ the ลูกสาวก็คือ daughter ของ of นาย Mr. และ and นาง Mrs. Smith full stop. Listen and repeat.
The baby is also the daughter of Mr. and Mrs. Smith.
เด็กทารกก็เป็นลูกสาวของนายและนางสมิธด้วยเช่นเดียวกัน นายและนางสมิธเป็นพ่อแม่ของเด็กทารก นายและนางสมิธเป็นพ่อแม่ของเด็กทารก นายก็คือ Mr. และ and นาง Mrs. Smith เป็นประธานเป็น plural เป็นใช้ are พ่อแม่ของเด็กทารกเป็นการเจาะจงนะคะว่าเป็นพ่อแม่ของตัวเล็กคนนี้นะคะก็เป็น the parents พ่อแม่มี2คนนะคะเพราะฉะนั้นต้องเติม s ตรงนี้ด้วยนะคะของ of the baby. Listen and repeat.
Mr. and Mrs. Smith are the parents of the baby.
นายและนางสมิธเป็นพ่อแม่ของเด็กทารกคำว่า parents เนี่ยจริงๆแล้วถ้าอยู่ในโรงเรียนนะคะอาจจะแปลว่าผู้ปกครอง ถ้ามีแต่แม่ไม่มีพ่อก็ไม่ต้องเติม s นะคะหรือถ้ามีแต่พ่อไม่มีแม่ก็ไม่ต้องเติม s เช่นเดียวกันนะคะผู้ปกครองเนี่ยคือคำศัพท์ในภาษาอังกฤษหนึ่งคำเนี่ยมันสามารถแปลเป็นภาษาไทยได้ในมิติต่างๆเป็นอาจจะเป็น5ความหมายเลยก็ได้ ภาษาไทยก็เช่นเดียวกัน อาจจะต้องใช้ภาษาอังกฤษในอีก5คำให้เลือกก็ได้ อย่างเช่นคำว่าพ่อเนี่ยนอกจากจะเป็นพ่อแม่เป็น parents แล้วนะ พ่ออย่างเดียวอาจจะเป็น father เป็น dad daddy.